สวัสดีท่านคณะกรรมการทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวสุธิดาดำคง ครูโรงเรียนบ้านหนองหมอ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขต 2 ค่ะ โรงเรียนของดิฉันนะคะ เป็นโรงเรียนขยายโอกาส ขนาดกลาง มีนักเรียนทั้งหมด 167 คนค่ะ และห้องเรียนที่ดิฉันได้ทำ PA ในปีการศึกษา 2565 นี้นะคะ ก็คือชั้นเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยนักเรียนชั้นป.6 นะคะ ก็มีทั้งหมด 11 คนค่ะ ที่มาของสภาพปัญหานะคะ ก็สืบเนื่องมาจากในปีการศึกษา 2564 ดิฉันเนี่ยก็ต้องจัดการเรียนการสอนแบบ on hand และ on demand เนื่องจากเป็นการจัดการเรียนการสอนในช่วงของที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด ดังนั้นนะคะ พอมาเจอนักเรียนในปีการศึกษา 2565 เนี่ย พบว่าทักษะการทำงานศิลปะของนักเรียนเนี่ยได้ลดต่ำลงอย่างมีนัยสำคัญค่ะ ดิฉันก็เลยคิดว่าอยากจะฟื้นฟูทักษะของนักเรียนให้เพิ่มมากขึ้น แล้วก็เกิดความคิดว่าอยากจะแก้ปัญหานี้ โดยใช้ชุดทักษะอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะให้นักเรียนได้ทำกิจกรรมนั้นด้วยตัวเองให้มากขึ้น เพื่อที่จะได้เข้าใจเนื้อหาของการออกแบบภาพด้วยตนเองค่ะ ทุกคนเคยเล่นเกมจิ๊กซอว์ไหมคะ เกมจิ๊กซอว์เนี่ยนะคะก็คือการนำภาพที่มีลักษณะหรือรูปแบบที่เข้ากันมาต่อต่อกันจนกลายเป็นภาพที่สมบูรณ์ใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ จึงเป็นแรงบันดาลใจหนึ่งที่ข้าพเจ้าได้นำมาทำชุดกิจกรรมเพื่อแก้ปัญหาทักษะการออกแบบนี้นะคะ โดยชุดทักษะนี้นะคะ ชื่อว่านักสร้างสรรค์ตัวน้อย ชื่อก็บ่งบอกอยู่แล้วนะคะว่านักเรียนที่ได้ทำชุดกิจกรรมนี้หรือว่าได้เรียนในแผนการจัดการเรียนรู้นี้เนี่ยนะคะ ก็จะได้ทำงานนี้ด้วยตัวเองได้สร้างสรรค์ด้วยตัวเองค่ะ ชุดกิจกรรม นักสร้างสรรค์ตัวน้อยนี้นะคะ มีลักษณะหน้าตาดังนี้ค่ะ ทุกท่านเคยทำกิจกรรมแบบนี้ไหมคะ ลักษณะของชุดกิจกรรมนี้นะคะ ก็คือจะประกอบไปด้วยตัวละคร 3 ขนาดด้วยกันนะคะ ก็คือตัวละครขนาดใหญ่ ตัวละครขนาดกลาง และก็ตัวละครขนาดเล็ก ตัวละครขนาดใหญ่นะคะ ก็จะมีขนาดที่ใหญ่ที่สุดค่ะ ถือว่าให้เป็นตัวละครหลักในภาพ ต่อมานะคะก็เป็นตัวละครขนาดกลาง ตัวละครขนาดกลางนะคะ ก็จะอยู่ในระยะหลังถัดมาจากตัวละครหลักค่ะ เพราะว่าวัตถุใดก็ตามนะคะ ที่อยู่หลังก็จะเล็กลงกว่าวัตถุที่อยู่ระยะหน้า ดังนั้นตัวละครที่อยู่ระยะหน้าจึงมีขนาดใหญ่ที่สุดค่ะ สุดท้ายนะคะก็คือตัวละครขนาดเล็กค่ะ ตัวละครขนาดเล็กนี้นะคะ ก็จะมีขนาดที่เล็กที่สุดค่ะ จะอยู่ในตำแหน่งหลังสุดของภาพ เพื่อให้ภาพนั้นเนี่ยมีความสมบูรณ์มากขึ้น ทีนี้ในแผนการจัดการเรียนรู้เรื่องศิลปะวัฒนธรรมไทย ของหน่วยการเรียนรู้งานศิลป์กับวัฒนธรรมไทยนี้นะคะ ก็ประกอบไปด้วย มาตรฐานการเรียนรู้ที่สำคัญของศิลปะ 2 อย่างด้วยกัน อย่างที่1นะคะก็คือมาตรฐานการสร้างสรรค์งานศิลป์ค่ะ การสร้างสรรค์งานศิลป์หรือว่าออกแบบงานศิลป์ด้วยจินตนาการหรือความคิดสร้างสรรค์ มาตรฐานที่2นะคะก็คือความสัมพันธ์ระหว่างงานทัศนศิลป์ ประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมไทยค่ะ ดิฉันจึงนำ2มาตรฐานนี้นะคะ เป็นแกนในการจัดทำชุดกิจกรรมนี้ขึ้นมา นักเรียนก็จะได้ทักษะในการออกแบบภาพ รวมถึงนักเรียนก็จะได้เรียนรู้เรื่องศิลปะวัฒนธรรมไทยไปในตัวค่ะ โดยที่ 1 การออกแบบภาพ เราสามารถแก้ปัญหา นักเรียนได้ว่านักเรียนไม่รู้ว่านักเรียนจะออกแบบภาพยังไง ระยะหน้าระยะกลางระยะหลังเป็นแบบไหน เราก็ออกแบบมาให้ตัวละครมี3ขนาดด้วยกัน คือขนาดใหญ่ขนาดกลางและขนาดเล็ก เพื่อที่นักเรียนจะได้รู้ว่าถ้าเป็นตัวละครขนาดใหญ่ก็ควรจะอยู่ในระยะข้างหน้า ตัวละครขนาดกลางก็อาจจะอยู่ในระยะหน้าหรือระยะกลาง ส่วนตัวละครที่มีขนาดเล็กก็ควรจะอยู่ในระยะหลังสุดค่ะ เรื่องที่2คือเรื่องของรูปและพื้นที่ว่างนะคะ เราอาจจะไม่ต้องออกแบบตัวละครให้ มีอยู่ในทุกส่วนของภาพ แต่อาจจะต้องมีพื้นที่ว่างเพื่อให้เกิดบรรยากาศของภาพนะคะ ส่วนเรื่องที่3ก็คือเรื่องของการใช้สีค่ะ อย่างเช่น การใช้สีคู่ตรงข้ามที่ทำให้ตัวละครหลักกับพื้นหลังโดดเด่นขึ้นมานะคะ อย่างเช่นว่าถ้าระยะหน้าของตัวละครทั้งหมดเนี่ยเป็นไปในโทน ร้อน ระยะหลังหรือว่าพื้นหลังเนี่ยนะคะ ก็ควรจะเป็นโทนสีโทนเย็น เพื่อให้เกิดความโดดเด่นของภาพมากขึ้น เหล่านี้ค่ะ ออกแบบมาให้นักเรียนเนี่ยจะได้ไม่ต้อง สูญเสียความมั่นใจ อย่างเช่นว่าเวลาวาดไปไม่ถูกต้องแล้วนักเรียนก็จะต้องลบตลอดเวลา เราก็ใช้วิธีคล้ายๆกับจิ๊กซอว์ค่ะ ถ้าไม่พอใจก็ดึงออกอย่างนี้ค่ะ เพราะเราใช้แค่ ภาพกับแม่เหล็ก อย่างนี้นะคะ ถ้าไม่พอใจเราสามารถดึงออกแล้วก็ใส่แผ่นใหม่ที่เราคิดว่ามันเหมาะสมมากกว่าเข้าไปได้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จัดองค์ประกอบศิลป์ค่ะ ตามหลักการที่ว่าก็คือหลักการของรูปและพื้นที่ว่าง หลักการของการจัดภาพให้สมดุลของขนาดระยะหน้าระยะกลางระยะหลัง รวมถึงการทำพื้นหลังกับตัวละครให้มีสีตรงกันข้ามเพื่อความโดดเด่นค่ะ แล้วก็จากการจัดการเรียนรู้แบบนี้นะคะ นักเรียนก็ได้เรียนรู้ด้วยตัวเองตั้งแต่ต้นจนจบเลย รวมถึงนักเรียนก็ได้ present หรือว่านำเสนอผลงานของตัวเองทั้งในด้านของการออกแบบภาพ รวมถึงเนื้อหาของตัวละครที่สืบเนื่องสอดคล้องกับศิลปะวัฒนธรรมไทยด้วยค่ะ ดังที่ปรากฏอยู่ในผลลัพธ์การเรียนรู้ของนักเรียนค่ะ ดังนั้นนะคะจึงสรุปคร่าวๆได้ว่าสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในครั้งนี้นะคะ เกิดขึ้นในช่วง สถานการณ์โควิด แล้วก็อยากจะให้นักเรียนได้แก้ ปัญหาเรื่องทักษะการออกแบบนี้ในปีการศึกษา 2565 แรงบันดาลใจนะคะ ก็มาจากการเล่นภาพจิ๊กซอว์อยากให้นักเรียนเนี่ยได้ต่อภาพของตัวเอง หลังจากนั้นนักเรียนก็จะได้นำความรู้ เรื่องนี้นะคะ ไปออกแบบภาพของตัวเอง ให้เกิดเป็นผลงาน หรือว่าเป็นชิ้นงานตัวเองตามที่ได้รับมอบหมายค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ดิฉันยังมีภาพตัวอย่างนะคะ ที่นักเรียนจะได้เป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบภาพ อย่างเช่น ภาพเหล่านี้นะคะ หลังจากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะคะ นักเรียนมีความมั่นใจในการออกแบบภาพมากขึ้น เนื่องจากนักเรียนเนี่ยได้จำลองการวาดโดยการแปะภาพลงไปในพื้นหลังนะคะ แล้วก็มีภาระงานนะคะ ให้นักเรียนทำก็คือชิ้นงานภาพวาดนะคะ ตัวอย่างก็คือ นี่เลยค่ะ ตัวอย่างอื่นๆนะคะ ก็อยู่ในผลลัพธ์ของการเรียนรู้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ จึงขอจบการนำเสนอสภาพปัญหาที่มาและก็แรงบันดาลใจในการจัดทำชุดกิจกรรมนักสร้างสรรค์ตัวน้อย ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ